เมื่อเช้าครับมีคนโฟนอินไปโดนตบกลางสี่แยกคลองเตยหนึ่งหน่วยเป็นเพศหญิงอดีตสสบางพลัดอดีตรองโฆษกรัฐบาลก่อนสิ้นลมยังพึมพำท่องบ่นซ้ำๆคำว่ามารยาทมารยาทมารยาทและทำร้ายจิตใจคนไทยคนไทยรับไม่ได้ไม่มีมารยาทวนๆไปนะครับจนพลเมืองดีทนไม่ไหวต้องลากร่างออกจากพื้นที่สาธารณะแล้วก็เอาไปเก็บในที่สุดครับ
โอ้ยคือต้องบอกว่าน่าเวทนาเหลือเกินนะครับก่อนสิ้นลมน่าจะทุรนทุรายมากๆเลยกรวดน้ำนะอ่ะกรวดน้ำหน่อยกรวดน้ำหน่อยอ่ะนี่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 อ่ะเชิญสัพพีติโยวิวัชชันตุขอให้สิ่งจันไรทั้งปวงจงหายไปจากท่านท่านเนี่ยคือมึงนะ
ครับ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  อ๋อขอบคุณครับ
เออครับผม รัชดาธนาดิเรกครับอดีตสสประชาธิปัตย์และอดีตรองโฆษกรัฐบาลยุคประยุทธ์จันทร์โอชาครับรับไม่ได้เลยนะครับที่คณะทูตสิบแปดประเทศเชิญพิธาก้าวไกลไปคุยเรื่องวิกฤตประชาธิปไตยไทยที่สถานทูตเยอรมันเมื่อวันก่อนครับโดยโพสต์ Facebook บอกว่าการแสดงออกของกลุ่มทูตสิบแปดประเทศไม่ว่าจะเป็นท่าทีให้การสนับสนุนเห็นอกเห็นใจรวมถึงการประกาศไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคก้าวไกลถือเป็นเรื่องผิดมารยาทอย่างมากทั้งนี้ขอให้คณะผู้แทนประเทศเหล่านั้นตระหนักไว้ว่าสิ่งที่ได้ทำไปไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อยอดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่อย่างใดขณะที่ประเทศไทยไม่เคยเรียกร้องหรือแสดงออกทางใดทางหนึ่งที่เป็นการไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมของประเทศอื่นเลยจึงเป็นเรื่องที่แต่ละประเทศ ต้องยึดถือให้ตรงกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยอ่ะเธอคิดว่าถ้าอีพรรคส้มนี้มันโดนยุบอ่ะคนเขาจะกลับมาเลือกเธอกลับมาเป็นสสงี้อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเธอคิดว่าพรรคของเธอจะ make a comeback ถ้าอีพรรคส้มเนี่ยมันถูกกำจัดไปได้งี้อ๋อ
คุณขี้แพ้เกินไป หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะที่เธอบอกว่าประเทศไทยไม่เคยเรียกร้องหรือแสดงออกทางใดทางหนึ่งที่เป็นการไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมของประเทศอื่นเลยเนี่ยเราจะไปทางนี้กันจริงๆใช่ปะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแหละครับประเทศไทยเนี่ยไม่เคยเรียกร้องหรือแสดงออกทางใดทางหนึ่งเรื่องกระบวนการยุติธรรมของประเทศอื่นจริงๆขนาดรัสเซียบุกยูเครนน่ะประเทศหนึ่งบุกเข้าไปละเมิดอำนาจอธิปไตยพยายามยึดอีกประเทศหนึ่งอ่ะมึงยังไม่กล้าประณามมันเลยแม่งต้องรอมันบุกไปครบปีก่อนถึงจะค่อยมีความกล้าลงชื่อประณามกับเขาโอ้ยถุย
คือจริงๆแล้วเนี่ยคำถามคือมันสะท้อนว่าประเทศมีมัญญาตหรือสะท้อนความไร้ซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่ากระดูกสันหลังกันแน่วะ
ถามหากระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังไม่มีค่ะ
โอ้เชี่ย
กองทัพพม่าครับยึดอำนาจจากรัฐบาลประชาธิปไตยที่เพิ่งได้รับเลือกตั้งมาสดๆไทยว่าไงครับรัฐบาลไทยกัมพูชาและเวียดนามปฏิเสธสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพร้อมระบุว่ารัฐประหารดังกล่าวเป็นกิจการภายใน
นอกจากไม่มีกระดูกสันหลังแล้ว ยังไม่มีหน้าจะไปประณามคนอื่นเขาด้วยค่ะ
อุ้ยเชี่ยทุกดอกเลยเออกลับมาที่คุณรัชดานะฮะคุณรัชดายังไปต่อนะบอกว่าฝากคำถามถึงการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศด้วยว่าทำอะไรอยู่ได้ดำเนินการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศบ้างไหมหรือปล่อยให้ทูตประเทศต่างๆรับข้อมูลแต่เพียงด้านเดียวจึงเป็นเหตุให้แสดงท่าทีออกมาเสมือนคนไม่รู้เช่นนี้จึงขอเรียกร้องให้กระทรวงการต่างประเทศแสดงบทบาทผู้ปกป้องกระบวนการยุติธรรมไทยกฎหมายไทยเพื่อหยุดยั้งท่าทีแทรกแซงประเทศเราหรือการยอมเป็นเหยื่อพรรคการเมืองซึ่งสุดท้ายกระทบต่อความรู้สึกของคนไทยอย่างแน่นอน
โอ้ บอกว่ากระบวนการยุติธรรมไทยยอมตกเป็นเหยื่อพรรคการเมืองเลยเหรอ แล้วสุดท้ายการปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมอันเปี่ยมไปด้วยเกียรติยศและความน่าเคารพนับถือของประเทศเราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของพรรคการเมืองเนี่ยมันจะกระทบต่อความรู้สึกของคนไทยอย่างแน่นอนโอ้ยดราม่าโอ้ย
แต่ที่แน่ๆนะรัชดาไม่ยักกลัวว่าถ้าศาลตัดสินยุบเนี่ยมันจะกระทบต่อความรู้สึกคนไทยสิบสี่ล้านคนที่โหวตเลือกพรรคอีห่านี้มานะแล้วก็โดนสวทุเรศทุเรศสกัดไม่ให้มันได้ตั้งรัฐบาลแล้วมันยังจะโดนศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนยังไงเลยเนี่ยสั่งยุบเอาไม่กังวลเลยเนอะ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยมีหน้าคนเราแม่ง สอบตกอ่ะว้าย อ่ะก็คราวหน้าลองใหม่
อ่าอ่า
คืองี้ครับกระทรวงต่างประเทศนะครับเขาไม่ว่างอ่ะคุณรัชดาเขามัวแต่หาคนตอบจดหมายที่ ยู เอ็น เขาส่งมาถามแสดงความเป็นห่วงคดียุบพรรคอ่ะแล้วก็เป็นห่วงสถานะทางประชาธิปไตยของไทยอะครับหากมีการยุบพรรคการเมืองที่ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งสูงที่สุดนี่คือเขาส่งหนังสือมาตั้งแต่เดือนเมษาเลยนะเฮ้ยแล้วขอมาด้วยนะว่ากรุณาตอบภายในสองเดือน
หรือว่าหาคนตอบไม่ได้หรือเปล่าเลยเพิ่งตอบไปเมื่อสองสิงหาคมสี่เดือนผ่านไป
เห็นไหมเขายุ่งอยู่คุณรัชดาโอ้ย
อ๋อใช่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 
นี่ไม่เป็นห่วงเป็นใยเขาเลยไปเร่งเขาทำไม
ใช่ใช่ใช่เอองั้นเราไปประเด็นอื่นประเด็นอื่นไปประเด็นเรื่องเรื่องมารยาทกันบ้าง
อ่าโอเคโอเค โอเค
คืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ใคร แม่งไม่มีมารยาทกันแน่วะ ไปเที่ยวกล่าวหาว่าทูตเนี่ยเขาฟังความด้านเดียวเขาได้รับข้อมูลแค่ด้านเดียวเนี่ยเขาก็อยู่ในประเทศนี้เหมือนกันนะเนอะและเขาก็เป็นทูตนะเนอะไม่ใช่อดีตตุ๊กตาเสียกบาลแถวทำเนียบอะเนอะโทรศัพท์ก็มีอีเมลก็มีเบอร์กระทรวงต่างประเทศก็มีเบอร์นักข่าวก็มีเบอร์ไฮโซเบอร์นักวิชาการก็มีเบอร์ดาราเผลอๆยังมีเลยเขาเป็นทูตแก เขาไม่ใช่ติ่งเขาไม่ใช่แบกเขาไม่ใช่ลูกจ้างพ่อคุณนะเนอะ
อืมถ้าเขามีนิสัยออกตัวแรงเข้าพรืดปกป้องคนแบบไม่ดูสี่ดูแปดเขาคงไม่ได้มาเป็นนักการทูตจากประเทศระดับคุณภาพหรอกเนาะคุณรัชดาว่าไหมอะเขา
อีกเรื่องหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นอีจดหมายเจ้าปัญหาจาก ยู เอ็น ที่รัฐบาลไทยใช้เวลาตอบอยู่ตั้งสี่เดือนเลยนะครับบางท่อนของจดหมายบอกว่าเรารู้สึกตกใจมากถ้าพรรคการเมืองที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านและเป็นพรรคที่มีเสียงมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรจะถูกยุบหากสิ่งนี้เกิดขึ้นจะก่อให้เกิดผลกระทบอย่างร้ายกาจต่อระบอบประชาธิปไตยพื้นที่การแสดงออกของพลเมืองรวมไปถึงเสรีภาพในการแสดงออกโดยเฉพาะเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองการยุบพรรคก้าวไกลจะทำให้เสียงของประชาชนสิบสี่ล้านเสียงตกหายไปทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของระบบการเมืองแบบตัวแทนของประเทศไทย
ต่อนะครับเรายังกังวลเกี่ยวกับการปฏิบัติการยุบพรรคการเมืองอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันหก เป็นต้นมามีการยุบพรรคการเมืองไปแล้ว เก้า พรรคเราจึงอยากจะย้ำกับรัฐบาลไทยว่าท่านมีความผูกพันและความรับผิดชอบในฐานะประเทศที่ร่วมลงนามในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ไอ ซี ซี พี อาร์ ที่จะปกป้องและให้หลักประกันสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพในการรวมกลุ่มเรากังวลเป็นพิเศษว่าการละเมิดข้อตกลงเหล่านี้จะมีผลกระทบต่อความเป็นประชาธิปไตยในประเทศของท่านก็เป็นซะอย่างเงี้ย ยู เอ็น ก็อยากจะอยู่อยากจะเป็นคณะมนตรีนั่นนี่กับเขาแล้วก็ไปเที่ยวเซ็นนั่นเซ็นนี่อยากเข้าพวกกับเขาชิบหายเลยนายกคนไหนเนี่ยนะได้ไปพูดที่ ยู เอ็น เนี่ยโอ้ยพราวมากโอ้ยเลิศมากเลยค่ะฟิสเฟียสค่ะแต่พอเขาทวงถามเรื่องหน้าที่ที่ต้องทำตามหลังจากไปเซ็นนั่นเซ็นนี่มาเนี่ยว้ายแทรกแซงเรื่องประเทศกูอีพวกฝรั่งไม่มีมารยาทเรื่องภายในพวกกูค่ะประเพณีวัฒนธรรมหนึ่งเดียวในโลกของกูเลยค่ะ
อันนี้ให้คำแนะนำนะ ออกออกมาเหอะ ยู เอ็น เนี่ยอยู่ไปก็เสลออายเขาเปลืองภาษีด้วยอีหน่วยงานที่ต้องทำจดหมายตอบเขาเนี่ยจดหมายฉบับเดียวมึงดองสี่เดือนนะมึงดองมึงคิดว่ามันคือมะม่วงหรือไงวะหรือว่าหาคนอ่านภาษาอังกฤษออกอยู่เหรอคะเนี่ยฮือ
โอ้ยข้อความเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับแล้วก็น่าอายชิบหายเลยด้วยประมาณว่าไอ้ทุกอย่างที่ประเทศคุณเคลมว่าเป็นแต่การกระทำส่วนมากมันสวนทางแล้วก็ตั้งคำถามมาเป็นข้อๆนะครับประมาณหกข้อเลยนะครับเราเอาแค่ข้อสองก็พอแล้วกันเยอะไปเดี๋ยวจะกระอักเลือดตาย
ได้ก็ดีเหมือนกันปลอดภัยด้วยนะฮะอ่ะคำถามข้อสองนะครับกรุณาให้คำอธิบายทางกฎหมายว่าการที่พรรคก้าวไกลให้คำมั่นว่าจะปฏิรูปกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเป็นมาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายอาญานั้นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างไรและการตัดสินว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายสอดคล้องกับความรับผิดชอบของประเทศไทยต่อกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศอย่างไร
เอาเฉพาะคำตอบของข้อนี้ก็พอเนอะ นี่ครับรัฐบาลไทยตอบ ยู เอ็น กลับไปว่าอย่างนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินว่าสิ่งที่พิธาและพรรคก้าวไกลกระทำซึ่งก็คือการหาเสียงด้วยนโยบายการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเก้าซึ่งระบุว่าบุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ครับผม
ครับผม
อืมครับผม
ฮะ
การจะอยากแก้มาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายอาญาซึ่งเป็นพระราชบัญญัติที่ออกโดยรัฐสภามันเท่ากับการล้มล้างการปกครองเลยว่ะเฮ้ย คือ ครูนี่เห็นใจคนเขียนอธิบายอยู่เหมือนกันนะคือตอนเขียนเนี่ยมึงคงเอาปี๊บคลุมหัวไว้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันน่าอายชิบหาย
เอ้ยเป็นไปได้นะเพราะถ้าเขาปี๊บคุมหัวจริงๆเท่ากับว่าตอนเขียนเขาไม่เห็นว่าเขาเขียนอะไรนะเป็นไปได้นะอ้าวโอเคโอเคคำถามต่อมานะครับอธิบายหน่อยว่าการบอกว่าการอยากจะแก้กฎหมายมาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายอาญามันเป็นความผิดเนี่ยมันเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนสากลยังไง
เออ สงสัย ไปฟังคำตอบของรัฐบาลไทยที่ตอบกับ ยู เอ็น อีกสักข้อนะครับตอบว่า ขอย้ำว่ารัฐบาลไทยปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนสากลประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกพูดและชุมนุมตราบเท่าที่การกระทำนั้นอยู่ในขอบเขตของกฎหมายนี่ใช้เวลาคิดตั้งสี่เดือนเลยนะโหยมึงจ้างกูเหอะคิดสองร้อยถ้วนๆเลยนี่ผมตอบให้ก็ได้แบบนี้หาอ่านเอาได้ทั่วไปอ่ะก๊อปคำให้สัมภาษณ์เนติบริกรหรือทหารนักยึดอำนาจเอาก็ได้โอ้ยนี่จ่ายเงินเดือนแถมค่ากินค่าอยู่ให้นักการทูตไทยกี่คนวะเนี่ยเปลืองสัตว์ โอ้ย
คุณผู้ชมครับยังมีคำตอบอื่นๆอีกยาวนะครับซึ่งก็ไปหาอ่านกันเอาก็ได้แต่ต้องบอกกันไว้ก่อนว่าอ่านไปเนี่ยมันก็จะมีแต่ความท้อแท้และเสียใจนะครับยิ่งอ่านอันนี้แล้วดูสัมภาษณ์สสสอบตกเมื่อเช้าแล้วมันช่างมะลิงกิงกองสละน้องกองแกงมากๆเลยนะครับเธอ เธออะจะเรียกหาแต่มารยาทเฉพาะตอนที่มันสะดวกสำหรับเธอมันไม่ได้นะเธอ
อื มมารยาทอ่ะมันเริ่มจากการเคารพเจตจำนงของคนอื่นเนาะทหารเนี่ยยึดอำนาจทำรัฐประหารล้มรัฐบาลจากการเลือกตั้งอ่ะนั่นแหละโคตรของความไร้มารยาทสถุนเต่าถุยเป็นอันดับแรกแล้วครับ
ตอนนั้นน่ะรัชดาธนาดิเรกและพรรคอ่ะไม่ยักกระโพสต์ เฟซบุ๊ก เรียกหามารยาทจากทหารเลยอ๋อ
อืม ก็นึกดูแล้วนะก็ไม่มีจริงๆเนาะ
อ๋อ
แล้วการที่ประชาชนเขาแทกเหงือกออกไปเลือกพรรคหนึ่งสิบสี่ล้านเสียงชนะอันดับหนึ่งแล้วก็มีคนไม่มีมารยาทพวกหนึ่งรวมหัวกันล้มไม่ให้คนที่ได้รับการเลือกมาโดยประชาชนมันตั้งรัฐบาลได้แบบลอยหน้าลอยตาเลยเนี่ยนะแม่งโคตรชั้นต่ำพ่อแม่ไม่สั่งสอนมารยาทเลยเนาะ
ตอนนั้นก็ไม่ยักมีใครมารยาทงามออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ประนามสวเลยอ๋อ
คนที่เรียกร้องมารยาทความสุภาพความพินอบพิเทาเยอะๆเนี่ยนะครับมักจะเป็นพวกมีปมด้อยครับลึกๆเชื่อว่าตัวเองกระจอกไม่มีศักดิ์ศรีในตัวเองจะต้องเกาะเกี่ยวเลื้อยไปกับคนที่มีอำนาจนะครับโหนไปโหนมาแล้วก็ชี้นิ้วด่าคนอื่นว่าไม่มีมารยาท รุงรังชี้หายเลย
คุณจร คุณปาล์ม รักษามารยาทด้วยค่ะ
มารยาทเหี้ยอะไร เสียงใครวะ ใครวะเพื่อน
มึงได้ยินหลายทีแล้วใช่ไหม
เออ
กูก็ได้ยินเหมือนกัน
กูได้ยินหลายช่วงแล้วตัวเนี้ย
อื ม